ชื่นชมได้ครับ หนัก
อันนี้เมื่อวันที่เดือนสิงหานี่เหมือนกัน
ครับ
กะ
อธิษฐานจิตได้นะครับ พี่อธิษฐานจิตได้นะครับ เพราะว่าอันนี้จะเป็นผ้าห่มองค์พระประธานในพระอุโบสถ แล้วก็สังวาลนะครับ แล้วก็อุณาโลม พี่มาจบอธิษฐานบอกกล่าวปู่ได้เลยฮะ
ใช่ พอเอาขึ้นไปแล้ว
ใช่
ได้เลยครับ
ออน
ออน
เอาแม่ เอาแม่ปู่มา
โอ้ย ปู่
โอ้ คนเกี้ยว
โอ้ย มาฮอดหม่องบ่มาได้จังใดเนาะ
เนาะ หม่องเพิ่นเนาะ
มาฮอดหม่องฮอด
ปู่จะรับเอา
โอ้ สาธุ
สาธุ สาธุ ปู่มารับแล้วลูก สาธุ ปู่มารับแล้วลูก
ให้โชคให้ลาภลูกหลานเด้อปู่ มาแล้วให้โชคให้ลาภลูกหลานเด้อ
ลูกเทียนแน่เนาะ
เปิดบารมีทรัพย์
บารมี เปิดทรัพย์ เปิดให้
ร่ำรวยกันทุกคนทุกคน มีโชคมีลาภ
ปู่มารับเอาแล้วนะ
สาธุ
ปู่มารับเอาแล้วนะคะ
พี่อธิษฐานกันได้เลย มาแล้ว
ลอตเตอรี่มาแล้ว
มาตอนนี้
มาทันทีเลย เอาแจกคนมา
เมื่อกี้จับ
อย่าไปยกผ้าอันนั้น ผ้านั้นเพิ่น ผ้าอันนี้องค์พระ อธิษฐานจิตเอา